พี่น้อง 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 เก็บ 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 ก่อนสิมา อย่ามาทางพี้เด้อพี่น้องเด้อ ข้อยขี้อยู่ เออ ขี้อยู่นี่ อย่ามาเด้อ โอ้ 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 ขามันอยู่ลุ่ม อยู่เลิกตัวนี่ ต้องเอาขามานำ ถึงแซ่บ ตีนมันพู้นแล้วพี่น้องเอ้ย ระโงกขาวครับพี่น้อง งามๆ เลย เอาตีนเอาดินมันออกก่อน เอาเสื้อลงนี้ไว้เกิดปีใหม่ ปีหน้า เออ เดี๋ยวตัวไหน แล้วตัดเครือก่อน หก เห็นบ่ เอ้ย สีเหลือง ซ้อน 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 ซ้อนเด้อพี่น้อง โอ้ เป็นระโงกเหลือง เฮ้ย งาม งาม เสร็จตา เสร็จตาอีก ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้วพี่น้อง มาน มาน มื้อนี้มาน มาน มาน